ท่านเอ
มนุษย์ได้สร้างหุ่นยนต์เพื่อจะไปกำจัดไททันเอเลน
ตัดมาที่ภาพของ
อืม
แต่ว่าหุ่นยนต์นั้นก็สร้างเสร็จทันที
อืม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 
ไม่แต่นายไม่สามารถเตะแรงได้นะ เพราะว่าเราเป็นตัวมีกล้ามแล้วก็ไปฆ่ามาเราก็ได้พลังมาหลาย
อืม อืม
ยิงพลัง
สู้ดู
ยิงพลัง
สู้สู้
ยิงพลังว้า
อื
ว้า
มอืมแรงสั่นสะเทือน
ปล่อย
ทำการ
ปล่อยปล่อยควัน
เฮลิคอปเตอร์กำลังกลัว
ปล่อยควันความร้อนให้คุณร้อนจากปาก
อืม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 เฮลิคอปเตอร์ปีกหักปีกหัก
วิ่งหนีกลับไปที่ฐานเรียบแล้วเกและสุดท้ายเฮลิคอปเตอร์ก็จะโดนทำลายเขา
ว้า ว อืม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 
ตัดมาที่ไททันตัดมาที่หุ่นยนต์โซเ
อืม
นี่คือเสียงนาฬิกาอยู่
ไททันโอโซนแมนบาดเจ็บสาหัส
แต่เพิ่งตัดฉากมาเรานะ เราจะทำเสียงนาฬิกา
แต่และเหตุก็ขาขาข้างหนึ่งแต่ว่าด็อกเตอร์นั้นก็ได้สร้างแขนจากกรงใหม่ที่แรงกว่าเดิม
โอ้
เออ
กล้องวงจรปิด อืม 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 อืม
ตัดไปที่ฉากตอนที่เจ้าไททันไททันเจเปกำลังเล่นกีตาร์เราอยู่
อืม อืม
และทำให้มันสั่น
ฉันใช้พลังสะกดจิตจากตรงนี้ไปหานายได้
ทำให้สะกดจิตนั้นก็ได้มา
สะกดสะกดจิตไปทำลายเฮลิคอปเตอร์ซะ
ไม่ได้เพราะพลังมากเกินไปในร่างนี้จืดคิดว่าทำได้เหรอภาพตกฉันเกินก่อนเฮ้ย
อืม
เฮ้ยอย่าให้แว่นหลุดไม่งั้นแว่นหลุดนายจะเลื่อนลดลง
อืม
โอ้ยไม่นะเลือดลด
ว่า นายจะไม่มี เพราะว่า
อืม อืม
นายก็จะยิงลำแสงจาก
อืม อ
ไม่โดนโดนแบบดิจิตอลใช้
ื ม
ฮึด
ใช้กีตาร์มาแทงเป็นกลายเป็นดาบได้
อืมอืมอืม อืม อื
ใช้พลังหนามตรงพื้นแทงไข่โดนไข่พอดีเลย
ม อืม เฮลิคอปเตอร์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 
ครับ
แล้วตอนนี้ก็
อื
ตัดฉากมาที่ไททันเอเลนกำลังนอนกำลังตายแบบแล้วก็มีหนามจากตรงพื้นที่ไปชนะ
ม อืม อืม
ไอ้นั่นมาแล้วได้มาหลายอันอยู่
แต่เหมือนว่าไททันโซเมียนั้นกำลังหยิบหอนาฬิกามาแทนตรงกลางเพื่อที่จะทำให้ เพื่อที่จะทำให้ไททันเพื่อจะปิดฉาก
อืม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 แรงปะทะมันแรงเกินไปเฮลิคอปเตอร์
ต้านี้สามารถสามารถควบคุมหอนาฬิกาได้
อ๋อ
ฉันควบคุม หอนาฬิกาไปแทงไข่โอโซนซัดแล้วมันก็จะแทงต่อให้อยู่ในมือ ต่อให้ไม่อยู่ในมือนายไม่ต้องถือว่ามันจะแทง
อืม
ไปแทงไปแทงหำโอโซนอีกครั้งนายก็ต้องถือมาแทงตัวเอง
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้หรอกเฮ้ย
อืมที่อัปเกรด
แต่ถ้าฉันทำแรงขึ้นแบบนี้
ที่อัปเกรดโอโซนมาแล้ว
ถ้าฉันทำเสียงดังขึ้น มันนายก็จะโดนควบคุม
เรือค่ะค่ะ
ไม่โดนควบคุมแล้ว อืมอืมอืมอัปเกรดอื
ฉันทำเสียงดังแล้ว
ม
นายโดนเราควบคุมแล้ว
ควบคุมไม่ได้มีที่อัปเกรดอยู่
ย่าใช้ใช้
อืม
อืมอืม
งั้นฉันควบคุมสิ่งที่นายกำลังเอามาตีฉัน
อืม
ไม่ไม่
อืม
โยนนี้เลย
เอาโอโซนซัส
อื ม
เฮ้ย เอาก็ซิล่า
ฉันควบคุมแว่นนาย ยิงลำแสงใส่ตาโอโซนซัส
โยน
อืม